สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานมาดามติ๊กพามารู้จักโคลงเคลงสายพันธุ์หายากครับพี่น้องครับ สายพันธุ์น้อยครับพี่น้องครับ ลักษณะบ่อีสานมาดามติ๊กบ่เคยเห็นครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็มากับหมอออมสินและก็เพื่อนป๋องแป้งครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเห็นต้นโคลงเคลงที่เกิดมาตั้งนานแล้วบ่เคยเห็นครับพี่น้องครับ เป็นสายพันธุ์หายากครับพี่น้องครับ เบิ่งโคลงเคลงสายพันธุ์นี่ครับพี่น้องแปลกๆสวยๆครับ ลักษณะต้นของเขาครับ ต้นของเขาตั้งตรงดิ่งเลยครับพี่น้องครับ เป็นสายพันธุ์ที่พวกเราไม่เคยเห็นครับพี่น้องครับ ใบของเขากะตั้งตรงนะครับ พี่น้องครับ ใบของเขาก็ตั้งตรงขึ้นมาเลยครับ สายพันธุ์นี่ครับ สวยงามครับพี่น้องครับ เบิ้งใบของเขาก็ตั้งตรงครับ ดอกของเขาสวยงามครับ ที่นี่คือ ทุ่งนาครับพี่น้องครับ มาเจอพันธุ์ NR หรือว่าโคลงเคลงพันธุ์หายากครับพี่น้องครับ เป็นสายพันธุ์ที่ ต้นตั้งตรงดิ่งเลยครับพี่น้องครับ ใบของเขาก็ตั้งตรงครับ สวยงามครับ ใบของเขาสีฟ้าขึ้นครับ สวยงามครับ ดอกกับเป็นดอกโคลงเคลงทั่วไปครับพี่น้องครับ สวยงาม ดอกสีม่วงครับ ผลเล็กๆครับ นี่ผลของเขาครับ นี่ต้นเล็กของเขาครับพี่น้องครับ ใบของเขาสีฟ้าครับ ตั้งตรงขึ้นมาเลยครับ ต้นเล็กของเขากันนะครับ ลักษณะใบงามครับพี่น้องครับ สีฟ้าครับใบครับ ดอกสีม่วงครับ เป็นดอกเล็กๆครับ ความสูงของเขากับประมาณ 1 เมตรครับ สวยงามครับพันธุ์นี้ครับ สายพันธุ์หายากครับ ผมก็บ่เคยเห็นพิษครับ นี่คือทุ่งนาครับ จะโคลงเคลงสายพันธุ์นี้อยู่นำทุ่งนาเลยครับ ลักษณะใบของเขาตั้งตรงขึ้นซี้ฟ้าครับ ครับ มื้อนี้อีสานมาดามติ๊กกับพามาหัวไร่ปลายนาครับพี่น้องครับ มากับหมอไม้ออมสินครับพี่น้องครับ แล้วก็น้องป๋องแป้ง มื้อนี้พามารู้จัก NR สายพันธุ์หายากครับพี่น้องครับ เป็นต้นไม้ที่ลักษณะสวยงามครับ ครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ